สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะคะ ช่วง เช้านิดนึงนะคะ ให้ดู ความงามของกระเจียวอุษาลำภูในช่วงเช้าๆนะคะ ว่าเวลาที่เขา โดนแสงนะคะ แสงพระอาทิตย์เช้า สีเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะมีแสงที่แบบ โดดเด่นของเขาเวลาโดนแสงเช้านะคะ แล้วก็อุษาเวลากลางคืนนะคะ เขาก็จะ ดอกจริงนะคะ ไอ้ที่เราเห็นสีเหลืองนี่นะคะ ก็คือที่เห็นสีเหลืองเนี่ย ก็คือดอกจริงของอุษานะคะ อันนี้ก็คือกลีบประดับนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีสีที่ แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ ความหลากหลายของพันธุกรรมของเขานะคะ จะพาชมไป ที ละกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแสงเช้าที่สาดส่องเข้ามานะคะ อุษาจะสวยมากเวลาที่โดนแสงเช้านะคะ จะพาชม อยู่ใน แปลงนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกทางนี้ก็จะ มี ต้นที่มีแสงสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ามีดอกเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดู อันนี้คือดอกจริงของเขานะคะ อันนี้ดอกจริงเยอะเลย ซึ่งว่าดอกจริงของเขามีโอกาสที่จะ ติดเมล็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาผสมพันธุ์ติดนะคะ อุษานี่เป็นดอกไม้ที่มีความสมบูรณ์เพศนะคะ อยู่ในตัวนะคะ นี่ค่ะ เวลาโดนแสงแดดนะคะ ปีนี้จะมีแมลงลงกัดเยอะหน่อยนึงนะคะ อันนี้ต้นนี้กระถางนี้ก็สวยค่ะ ก้านสีเขียวนะคะ ก้านเขียว กำลังจะบานนะคะ นี่ค่ะ ก็บางกระถางนะคะ ก็จะปลูกคู่กัน บางกระถางก็จะเป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อซึ่งว่าออกมาจากต้นแก่นะคะ นี่ค่ะ จะมีความงามตอนเช้าๆนี่แหละค่ะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ จิบกาแฟ แลอุษาเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ เขาจะเป็นดอกไม้ที่ เวลาออกดอกเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนดอกไม้ชนิดอื่นๆ คือเขาจะมีความแตกต่าง ต้องลุ้นแล้วค่ะว่าหนึ่ง สีดอกเนี่ยจะเป็นสีอะไรนะคะ ทรงดอกที่ เขาจะ โผล่ออกมานี่ค่ะ จะเป็นรูปทรงอะไรนะคะ แล้วก็มีเกสร เนี่ยค่ะ จะมีดอกจริงเยอะไหมอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปลูกเอาไว้ บางกระถางก็ มีหน่อขึ้นมานะคะ บางกระถางก็จะมีก้านยาวนะคะ ชูช่อยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ชูช่อยาว แสงพระอาทิตย์กำลังส่องมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดอกจริงเยอะนะคะ อันนี้จะมีหนอนนะคะ หนอนหน้าตาเหมือนหนอนด่วนนะคะ มาจิก มากินนะคะ มากัดกินนะคะ ถามว่ากินได้ไหม เจ้าเนี่ย กินได้ค่ะ ลองชิมดูแล้วยอดนี้ชิมแล้วค่ะ รสชาติจะก็เหมือน กระเจียวนั่นแหละค่ะ <coughs> อันนี้ก็คือ อุษาที่มีเม็ดนะคะ ติดเม็ด แล้วก็ปีนี้เขาก็จะเกิดเม็ดขึ้นมานะคะ ถือว่าสวย การแผ่ใบนะคะ ของอุษาเนี่ยก็สวยค่ะ บางต้นที่เขาอยู่ไม่ อึดอัดแออัดกันเกินไปนะคะ คือบางคนก็ถามนะคะว่าทำไม อุษา ของเขาต้นเล็กอะไรเงี้ย อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถือว่ายังไม่บานเลยนะคะ ถือว่ายังไม่บานเลยนะคะ ยังเป็น ดอกตูมอยู่ เพราะว่าดอกจริงยังไม่ออก แล้วก็ตรงปลายยอดนี่ยังไม่สุดนะคะ แล้วก็ต้นนี้จะถือว่าเพอร์เฟกต์มาก เพราะว่าเขาติดเม็ดเมื่อปีที่แล้วนะคะ พอติดเม็ดปุ๊บแล้วก็ จะมี ต้นเล็กขึ้นนะคะ ต้องรอ นะคะ จะสวย ต้องรออีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางนี้ก็กำลัง โผล่ดอกโตเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังเห็นไม่เยอะนะคะ ต้นนี้ก็ขึ้นมาเนี่ยค่ะ สวย นี่ค่ะ จะมีดอกจริงนะคะ ดอกจริง สีแดงสดนะคะ ทั้งก้านแดงและก้านเขียวก็จะมีดอกสีแดงเหมือนกันนี่แหละค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ให้ชม นี่ค่ะ เวลาเขาโดนแสงนะคะ สวยค่ะ สวย เขาจะมีออร่าของเขาอยู่นะคะ นี่ค่ะ พอดีเราบังมุมแสงแดดนะคะ ใบตรงนี้บังมุมแสงแดดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือภาพชัดๆเวลาอุษาโดนแสงเช้านะคะ จะมีความสวยงามของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ กระถางใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เริ่ม อันนี้ละ มีดอกจริงขึ้นมา แล้วก็จะดูต้นนี้นะคะ ดอกนะคะ เทียบกับขวดสไปซ์ 1.25 ลิตรนะคะ จะเทียบให้ดู ความใหญ่โตของเขา กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าปลูกปี2ปีนะคะ หัวพันธุ์นี้ก็น่าจะหลายปีแล้ว อย่างน้อยก็คงจะ15ปีขึ้นนะคะ เราจะดูตามลักษณะ ของดอกลักษณะก้านใบนะคะ ก็จะดู ถ้าคนที่ เพาะเลี้ยงอุษาอยู่แล้วเนี่ย มีความชำนาญอยู่แล้วก็จะรู้ค่ะว่า อายุขนาดไหน นะคะ อันนี้ก็คือที่ก้านชูสูงนะคะ แล้วก็จะมีหน่อ นี่ลักษณะของเขาก็คือเขาจะเป็นหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อ นะคะ เนี่ยหนึ่งหน่อ นี่ค่ะ นี่คือโดนแสง แต่อันนี้คือเขาออกดอกนานแล้วค่ะ ออกดอกนานแล้ว เริ่มจะ อายุเยอะ <laughs> จะบอกว่าใกล้โรยแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ หน่อของเขานะคะ หน่อของเขา ซึ่งว่าหน่อของเขาจะไม่ได้แทงขึ้นมาใหม่ แต่ว่าจะติดมากับหัวเดิมอยู่แล้วค่ะ ส่วนนี้ก็คือ ต้นเล็กที่เราเกิดจากการเอาเมล็ดมาเพาะนะคะ เมล็ดมาเพาะก็จะเกิด ต้นเล็กๆ นี่คืออุษา1ปีนะคะ ที่เราปลูกไว้ ปีนี้นะคะ ขนาดของอุษาปีนี้ก็จะได้เท่านี้เองนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เวลาโดนแสงเช้านะคะ แสงเช้าของอุษานะคะ แสงเช้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ขึ้นมา3ดอก3หน่อนะคะ อันนี้ก็คือ2นะคะ สองหน่อก็จะมีดอกขึ้นมาเป็นดอกคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะแล้วค่ะ ก็ประมาณสัก 70% ได้ ที่ยังไม่ออกดอกก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ บางต้นก็ออกมากำลังหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เขาก็จะโดนแสงพระอาทิตย์ส่องนิดนึง ก็จะมีออร่าแบบนี้แหละค่ะ ก้านเขียวก็สวย ก้านแดงก็สวยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีความชื่นชอบพิเศษกับสีไหนนะคะ อย่างอันนี้ก็ก้านเขียวนะคะ ก้านเขียวนะคะ นี่บางทีฝนลงเยอะหน่อยนึง เราก็ต้องใช้ไม้นะคะ อันนี้คือเวลาเขาโดนแสงนะคะ แสงก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ต้องมาชมด้วยตัวเองนะคะ ผ่านเลนส์กล้องก็จะสีก็จะอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นดงใหญ่เลยค่ะในโรงเรือนนี้นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจจะมาชมนะคะ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของการอนุรักษ์และขยายพันธุ์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ